ในโลกของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ทุกอย่างต้องเร็วต้องเล็ก มันมีศัตรูที่มองไม่เห็นคอยก่อกวนอยู่ตลอดเวลาเลยครับ นั่นก็คือสัญญาณรบกวนนั่นเอง แต่จะเป็นยังไงล่ะครับ ถ้าเรามีอาวุธลับชิ้นเล็ก ๆ แค่ชิ้นเดียว ที่จัดการปัญหานี้ได้แบบอยู่หมัด วันนี้แหละครับ เราจะมาทำความรู้จักกับมันกัน คำถามเมื่อกี้นี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้เลย เราไม่ได้กำลังพูดถึงปัญหากวนใจเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ แต่เรากำลังพูดถึงสัญญาณรบกวนทางแม่เหล็กไฟฟ้า หรือ EMI ศัตรูตัวฉกาจที่ทำให้อุปกรณ์ราคาแพงๆของเราเนี่ยทำงานเพี้ยนไปเลย หรือที่แย่กว่านั้นคือดับไปเลย เอาล่ะครับ ก่อนจะไปเจอพระเอกของเรา เรามาทำความเข้าใจศัตรูตัวร้ายกันให้ดีก่อนดีกว่า บอกเลยว่าการจัดการกับคลื่นรบกวนพวกนี้เนี่ย มันเหมือนสงครามที่ไม่มีวันจบสิ้นสำหรับวิศวกรเลยล่ะครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ ยิ่งสมาร์ทโฟนของเราเร็วขึ้น รถยนต์ของเราฉลาดขึ้น อุปกรณ์ทุกอย่างก็ยิ่งต้องอัดแน่นอยู่ในพื้นที่ที่เล็กลงเรื่อยๆ นั่นแหละครับที่ทำให้การจัดการกับสัญญาณรบกวนที่เรามองไม่เห็นพวกนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องสำคัญธรรมดา แต่เป็นเรื่องคอขาดบาดตายของวงจรเลย และนี่ก็คือผู้ที่จะมาพลิกเกมครับ พระเอกของเราในวันนี้ ภายนอกอาจจะดูเหมือนชิ้นส่วนธรรมดาธรรมดาทั่วไป แต่ข้างในเนี่ยซ่อนการออกแบบที่ต้องบอกว่าปฏิวัติวงการเอาไว้เลย มันคือตัวเก็บประจุที่ชื่อว่า X2Y ครับ ถ้าดูเผินๆ เจ้า X2Y นี้อาจจะดูไม่ต่างจากตัวเก็บประจุทั่วไปเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่นี่แหละครับคือความเจ๋งของมัน เพราะสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างในน่ะ โอ้โห แตกต่างกันคนละเรื่องเลย ความแตกต่างที่สำคัญที่สุดที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ X2Y เนี่ยมันไม่ใช่อุปกรณ์แบบ feed through ครับ ถ้าจะอธิบายง่ายๆ ก็คือกระแสไฟฟ้ามันไม่ได้ไหลทะลุผ่านตัวมันจากขั้วหนึ่งไปอีกขั้วหนึ่งตรงๆ ซึ่งแค่จุดนี้จุดเดียวเนี่ยก็เปลี่ยนวิธีการใช้งานในวงจรไปโดยสิ้นเชิงแล้วครับ เอาล่ะครับ มาถึงช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นแล้ว เราจะมาผ่าดูอาวุธลับที่ซ่อนอยู่ภายใต้หน้าตาเรียบๆของเจ้า X2Y กัน หัวใจของ X2Y คือโครงสร้างที่เรียบง่ายแต่ฉลาดสุดๆ ที่เราเรียกกันว่าโครงสร้างแบบแซนด์วิชนี่แหละครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เรามีแผ่นตัวนำ A กับ B ที่เป็นเหมือนไส้แซนด์วิช แล้วก็มีแผ่น ground G ที่เป็นเหมือนขนมปัง คอยประกบอยู่ทั้งบนล่างสลับชั้นกันไป คอยป้องกันอยู่รอบด้านเลย แล้วเจ้าแซนด์วิชนี้มันทำงานยังไง ง่ายๆเลยครับ 1. กระแสที่ไหลในแผ่น A กับ B เนี่ยมันจะสวนทางกันพอเป็นอย่างนั้น 2. การไหลสวนทางกันแบบนี้ มันก็จะสร้างสนามแม่เหล็กที่หักล้างกันเองพอดีเป๊ะ และ 3. ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ค่าความเหนี่ยวนำหรือ ESL ที่ต่ำมากๆ ต่ำจนน่าทึ่ง นี่แหละครับคือเคล็ดลับที่ทำให้มันกรองสัญญาณรบกวนความถี่สูงได้ดีเยี่ยมสุดๆ ทฤษฎีแน่นกันแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ได้เวลามาดูของจริงกันบ้าง มาดูข้อมูลประสิทธิภาพจากการทดสอบจริง ๆ กันเลย ว่า X2Y จะทำได้ดีแค่ไหนเมื่อต้องมาเจอกับตัวเก็บประจุมาตรฐาน เพื่อให้การเปรียบเทียบมันแฟร์ๆนะครับ เราจะจับคู่ชกให้ถูกคู่เลย เป็นการวัดกันหมัดต่อหมัด ระหว่างตัวเก็บประจุมาตรฐานกับ X2Y โดยทั้ง 2 ตัวเนี่ยมีค่าความจุและขนาดเท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับ คือ 100 นาโนฟารัด เอาละมาดูกันว่าใครจะน็อกใคร เริ่มจากผู้ท้าชิงฝั่งมาตรฐานก่อนเลย ประสิทธิภาพในการลดทอนสัญญาณรบกวนของมันทำได้ที่ลบ 45 เดซิเบลครับ โอเค จำตัวเลขนี้ไว้นะครับ ลบ 45 ต่อไปถึงตาของพระเอกเราแล้ว X2Y ผลลัพธ์ของมันก็คือลบ 53 เดซิเบล โอ้โห เห็นตัวเลขก็รู้เลยใช่ไหมครับว่ามันเหนือกว่ากันแบบชัดเจนมาก กราฟนี้ยิ่งทำให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกครับ ในการทดสอบนี้เนี่ย ค่ายิ่งติดลบมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น เพราะมันหมายถึงการลดสัญญาณรบกวนได้เยอะกว่า จะเห็นเลยว่าแท่งของ X2Y เนี่ยมันสูงกว่า หรือก็คือลดสัญญาณรบกวนได้ดีกว่า ทิ้งห่างคู่แข่งไปแบบไม่เห็นฝุ่นเลยครับ ตัวเลขที่ต่างกันประมาณ 7-8 เดซิเบลเนี่ย อาจจะฟังดูไม่เยอะใช่ไหมครับ แต่ในโลกของการจัดการสัญญาณรบกวนแล้ว บอกเลยว่านี่คือความแตกต่างที่มหาศาลเลยนะครับ มันเหมือนกับการอัปเกรดจากเกราะไม้ไปเป็นเกราะเหล็กกล้าเลยทีเดียว โอเค เราเห็นแล้วว่ามันเจ๋งแค่ไหนในทางเทคนิค ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าไอ้ความเจ๋งของมันเนี่ยมันจะส่งผลดีในโลกแห่งความเป็นจริงสำหรับคนออกแบบวงจรหรือวิศวกรได้ยังไงบ้าง ประโยชน์ของ X2Y นี่มันชัดเจนมาก ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นค่า ESL ที่ต่ำมาก ๆ ทำให้กรองสัญญาณได้ดีเยี่ยม หรือความสามารถในการจัดการสัญญาณรบกวนได้ทั้งแบบ Differential และ Common Mode พร้อม ๆ กัน แต่จุดที่ผมว่ามันว้าวที่สุดเลยก็คือ ในหลาย ๆ กรณีเนี่ย X2Y แค่ตัวเดียวสามารถทำงานแทนวงจรที่ต้องใช้อุปกรณ์อื่น ๆ 5-7 ตัวได้เลยนะครับ คิดดูสิครับว่ามันประหยัดพื้นที่และต้นทุนได้ขนาดไหน แล้วเราจะเจอเจ้าชิ้นส่วนที่ทรงพลังแบบนี้ได้ที่ไหนบ้าง คำตอบก็คืออยู่รอบตัวเรานี่แหละครับ ตั้งแต่ในวงจร decoupling ของ CPU หรือ FPGA ที่ซับซ้อนสุดๆ เพื่อให้มันทำงานได้เสถียร ไปจนถึงการลดสัญญาณรบกวนในมอเตอร์ไฟฟ้าธรรมดาธรรมดา หรือแม้แต่การกรองสัญญาณในสายส่งข้อมูลความเร็วสูง ก็มี X2Y เป็นพระเอกอยู่เบื้องหลังทั้งนั้นเลยครับ และนี่นะครับคือบทสรุปที่ผมว่ามันใช่ที่สุดแล้ว X2Y มันไม่ใช่แค่ตัวเก็บประจุธรรมดา แต่มันคือตัวจบ เป็น the finisher ของปัญหาสัญญาณรบกวนในชิ้นเดียวเลย มันคือเครื่องมือที่เปลี่ยนวิธีคิดของวิศวกร ในการออกแบบวงจรไปตลอดกาล เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าบางครั้งของชิ้นเล็กๆ เนี่ยก็สร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้จริง ๆ ครับ
สวัสดีค่ะ เวลาเรามองแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์สีเขียวๆ ที่อยู่ในอุปกรณ์ต่างๆ รอบตัวเราเนี่ยนะคะ มันก็จะเต็มไปด้วยชิ้นส่วนเล็กๆ จิ๋วๆ เต็มไปหมดเลย
ครับ เยอะมากครับ
แต่ว่ามันมีอยู่ตัวหนึ่งค่ะที่น่าสนใจเป็นพิเศษเลย คือภายนอกเนี่ยมันดูธรรมดามาก แทบไม่ต่างจากตัวเก็บประจุแบบ SMD ทั่วไปเลย แต่ข้างในนี้สิคะ ซ่อนนวัตกรรมที่แบบโอ้โหไม่น่าเชื่อเลย อุปกรณ์ตัวนี้ชื่อว่า X2Y Capacitor ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะคะว่าทำไมเจ้าชิ้นส่วนหน้าตาธรรมดาธรรมดาตัวนี้เนี่ยถึงได้ถูกเรียกว่าเป็นตัวจบของปัญหาสัญญาณรบกวนเลย
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ เพราะว่า X2Y capacitor เนี่ย มันเป็นตัวอย่างที่ดีมากของสิ่งที่เขาเรียกว่า elegant engineering หรือวิศวกรรมที่เรียบหรู
อ๋อ วิศวกรรมที่เรียบหรู
ครับ คือเป็นการแก้ปัญหาที่มันซับซ้อนนะครับ ด้วยวิธีที่ฉลาดแล้วก็ตรงจุดมาก ๆ ปัญหาที่เราพูดถึงก็คือ สัญญาณรบกวนหรือ EMI แล้วก็ค่าความเหนียวนำแฝงหรือ ESL ซึ่งมันเป็นเหมือนตัวร้ายในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ความเร็วสูงเลย การทำความเข้าใจอุปกรณ์ตัวนี้จะทำให้เราเห็นภาพเลยครับว่า บางทีการปฏิวัติทางเทคโนโลยีเนี่ยมันอาจจะซ่อนอยู่ในการออกแบบชิ้นส่วนเล็ก ๆ ที่คนมองข้ามไปก็ได้ครับ
ฟังดูน่าตื่นเต้นแล้วค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ในวิดีโอของช่อง Mac One Design EMC เขาเริ่มต้นด้วยการทดลองที่ดูง่ายๆนะคะ แต่ทรงพลังมาก เขาเอา X2Y capacitor มาวางเทียบกับ three terminal capacitor ซึ่งหน้าตามันเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ แล้วก็ใช้แค่มัลติมิเตอร์วัดดู
ใช่ครับ การทดลองนั้นมันเผยให้เห็นความแตกต่างในเชิงปรัชญาการออกแบบเลยสำหรับ three terminal capacitor เนี่ย ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า feed through
Feed through
ครับ คือมันถูกออกแบบมาให้สัญญาณวิ่งทะลุผ่านตัวมันไปได้ ถ้าเราเอามัลติมิเตอร์วัดความต่อเนื่องเนี่ยนะครับ มันจะดังปี๊บ บอกว่าขั้วสัญญาณเข้ากับออกมันเชื่อมกันอยู่
อ๋อ เหมือนเป็นสะพานที่คอยกรองสัญญาณรบกวนระหว่างทาง
ถูกต้องครับ
แต่พอเขาย้ายมัลติมิเตอร์มาวัดที่ X2Y capacitor ผลลัพธ์กลับตรงกันข้ามเลย มันเงียบสนิทขั้ว A กับขั้ว B ไม่ได้เชื่อมกันเลย แบบนี้มันเปลี่ยนวิธีคิดในการเอาไปใช้งานเลยนะคะ
ใช่เลยครับ
คือมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เป็นสะพาน แต่เหมือนจะวางคร่อมอยู่บนถนนเส้นเดิมที่ไม่ต้องถูกตัดขาด
ถูกต้องเลยครับ และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่นำเราไปสู่ความลับที่ซ่อนอยู่ข้างในโครงสร้างของมัน จากบทความเชิงเทคนิคที่เราดูกันมา เขาอธิบายไว้ชัดเจนเลยครับว่า โครงสร้างภายในของ X2Y เนี่ย มันไม่ใช่แค่การเอาแผ่นตัวนำบวกกับลบมาวางซ้อนกัน เหมือนตัวเก็บประจุเซรามิกทั่วไป
อือฮึ
แต่มันเป็นโครงสร้างที่เรียกว่าแซนด์วิชสมมาตรที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก
โครงสร้างแบบแซนด์วิช ฟังดูน่าอร่อยนะคะ
แต่ในทางอิเล็กทรอนิกส์มันเป็นยังไงครับ
ลองนึกภาพตามนะครับ แทนที่จะมีแค่ขนมปัง 2 แผ่นประกบไส้ ภายในของ X2Y เนี่ยจะมีแผ่นตัวนำไฟฟ้าหลักอยู่ 2 ชุด เราจะเรียกมันว่าแผ่น A กับแผ่น B
ครับ A กับ B ทีนี้ความพิเศษของมันคือ มันจะมีแผ่น shield ground แทรกอยู่ตรงกลางระหว่าง A กับ B
อ๋อ มีตัวคั่นตรงกลาง
ยังไม่หมดแค่นั้นครับ ยังมีแผ่น shield ground อีกชุด ที่ห่อหุ้ม A กับ B ทั้งหมดไว้อีกชั้นหนึ่ง ผลลัพธ์ก็คือในตัวถังเล็กๆ ตัวเดียวเนี่ย เราได้วงจรที่ซับซ้อน ซึ่งมีตัวเก็บประจุเสมือนอยู่ 3 ตัวอยู่ในนั้นเลยครับ
โห ซับซ้อนกว่าที่คิดไว้เยอะเลยค่ะ เหมือนย่อวงจรฟิลเตอร์เล็ก ๆ เข้าไปอยู่ในตัวเก็บประจุตัวเดียวเลย การออกแบบที่ซับซ้อนขนาดนี้ แสดงว่ามันต้องถูกสร้างมาเพื่อแก้ปัญหาที่หนักหน่วงมากๆ แน่ ๆ ซึ่งก็น่าจะเกี่ยวกับคำว่า ESL ต่ำมากที่เป็นจุดขายหลักของมันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วคำว่า ESL หรือ Equivalent Series Inductance เนี่ย มันคืออะไรเหรอคะ แล้วทำไมมันถึงเป็นตัวร้ายในวงจร
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือ ESL เนี่ยมันคือค่าความเหนี่ยวนำที่ไม่พึงประสงค์ ที่แฝงอยู่ในตัวเก็บประจุทุกตัวเลยครับ ไม่มีทางเป็นศูนย์ได้ ลองนึกภาพท่อน้ำที่ควรจะโล่งๆนะครับ ตัวเก็บประจุในอุดมคติก็คือท่อโล่งๆ ที่ปล่อยให้สัญญาณรบกวนไหลลง ground ไปง่ายๆ
ค่ะ
แต่ ESL มันเหมือนกับตะกรันหรือโคลนที่เกาะอยู่ข้างในท่อ พอเป็นน้ำไหลช้าๆ หรือความถี่ต่ำก็อาจจะไม่รู้สึกอะไร
อือฮึ
แต่พอเราพยายามจะระบายน้ำที่ไหลเชี่ยวมากๆ หรือความถี่สูง ไอ้เจ้าโคลนพวกเนี้ยจะสร้างแรงต้านมหาศาลเลย ในทางอิเล็กทรอนิกส์ก็เหมือนกันครับ ยิ่งความถี่สูงขึ้น ESL ก็ยิ่งออกฤทธิ์ทำให้ตัวเก็บประจุหมดสภาพในการกรองสัญญาณรบกวนไปเลย
เข้าใจภาพเลยค่ะ คือยิ่งวงจรทำงานเร็วขึ้น ความถี่สูงขึ้น เจ้า ESL ก็ยิ่งกลายเป็นปัญหาคอขวดที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้ว X2Y เข้ามาแก้ปัญหานี้ด้วยโครงสร้างแบบแซนด์วิชที่ว่านั้นได้ยังไงคะ
นี่คือหัวใจของเรื่องเลยครับ และเป็นความสวยงามของการออกแบบ ด้วยโครงสร้างที่แผ่น A และ B ถูกจัดวางประกบแผ่น ground ตรงกลางทำให้เวลาที่กระแสไฟฟ้าไหลผ่านแผ่นทั้งสองเพื่อคายประจุลง ground ทิศทางของกระแสในแผ่น A กับแผ่น B จะสวนทางกันพอดีเป๊ะเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ พอมีกระแสไหลสวนทางกัน ในตัวนำที่อยู่ใกล้กันมากๆ เอะตามหลักฟิสิกส์แล้ว สนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นมันก็จะสวนทางกันด้วย แปลว่ามันหักล้างกันเองเหรอคะ
ใช่เลยครับ คุณจับประเด็นได้เป๊ะเลย มันคือการหักล้างสนามแม่เหล็กกันเองภายในตัวอุปกรณ์เลยครับ สนามแม่เหล็กที่เกิดจากกระแสในแผ่น A จะถูกหักล้างเกือบทั้งหมดด้วยสนามแม่เหล็กจากแผ่น B และเมื่อสนามแม่เหล็กซึ่งเป็นต้นกำเนิดของค่าความเหนี่ยวนำถูกกำจัดออกไป ค่า ESL โดยรวมจึงต่ำลงอย่างมหาศาลเลยครับ
สุดยอด นี่มันการออกแบบระดับอัจฉริยะเลยนะ พอค่า ESL ต่ำลงแบบนี้ ผลลัพธ์ก็คือประสิทธิภาพการกรองสัญญาณรบกวนที่ดีขึ้นแบบก้าวกระโดด แต่ได้ยินมาว่ามันไม่ได้ดีแค่เรื่องเดียวใช่ไหมคะ มันจัดการกับสัญญาณรบกวนได้หลายรูปแบบด้วย
ถูกต้องครับ และนี่คืออีกหนึ่งความสามารถที่ทำให้ X2Y โดดเด่นมาก ๆ โดยปกติแล้ว สัญญาณรบกวนในวงจรจะมีอยู่ 2 โหมดหลัก ๆ โหมดแรกคือ differential mode noise อันนี้คือสัญญาณรบกวนที่เกิดขึ้นระหว่างสายสัญญาณ 2 เส้น
อือหือ
ส่วนโหมดที่ 2 คือ Common Mode Noise อันนี้เปรียบเหมือนเป็นสัญญาณรบกวนที่เกิดขึ้นบนสายสัญญาณทั้งสองเส้นพร้อม ๆ กันเมื่อเทียบกับ ground ครับ
ซึ่งปกติแล้วการจะจัดการกับเสียงรบกวน 2 ประเภทนี้ เราต้องใช้วงจรฟิลเตอร์คนละชุดกันเลยใช่ไหมคะ
โดยทั่วไปใช่ครับ อาจจะต้องใช้ทั้งตัวเก็บประจุ แล้วก็ขดลวดเหนียวนำหลาย ๆ ตัวมาประกอบกันเป็นวงจรเลย แต่ด้วยโครงสร้างสมมาตรของ X2Y เนี่ยนะครับ มันสามารถจัดการสัญญาณรบกวนได้ทั้ง 2 โหมดพร้อมกันในตัวเดียวเลย
โห
ทำให้มันเป็น solution ที่ครบวงจรมาก ๆ ในบทความที่เราอ่านมาเนี่ยครับ มีการระบุไว้ว่า ในบางกรณี X2Y capacitor 1 ตัว อาจจะทำงานแทนวงจรฟิลเตอร์ที่ประกอบด้วย C และ L ถึง 5-7 ตัวได้เลย
5-7 ตัว นั่นไม่ใช่แค่ประหยัดพื้นที่บนบอร์ดนะคะ แต่มันคือการเพิ่มความน่าเชื่อถือของระบบทั้งหมดเลย เพราะจุดที่อาจจะเกิดความผิดพลาดมันน้อยลงไปเยอะมาก ฟังดูดีจนแทบไม่น่าเชื่อเลยค่ะ แล้วมันมีข้อเสียบ้างไหมคะ แพงกว่าปกติมากหรือเปล่า หรือว่าออกแบบวงจรยากกว่า
เป็นคำถามที่ดีครับ แน่นอนว่ามันมีราคาที่สูงกว่าตัวเก็บประจุมาตรฐานทั่วไป แต่ถ้าเทียบกับการต้องใช้อุปกรณ์ 5-7 ตัว บวกกับต้นทุนการประกอบแล้วเนี่ย ในหลาย ๆ กรณีมันกลับคุ้มค่ากว่า ส่วนเรื่องการออกแบบก็ต้องใส่ใจเรื่องการวาง layout บน PCB ให้ถูกต้อง เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ แต่ก็ไม่ได้ซับซ้อนเกินไปสำหรับวิศวกรครับ แต่คำถามที่สำคัญกว่าคือ ในทางปฏิบัติแล้ว ประสิทธิภาพมันดีสมคำโฆษณาจริงหรือ
นั่นสิคะ
ซึ่งวิดีโอที่เราดูมามีคำตอบให้ครับ
ใช่เลยค่ะ ทฤษฎีก็ส่วนหนึ่ง แต่ผลลัพธ์จริงคือสิ่งที่ตัดสินทุกอย่าง ในวิดีโอเขาได้ทำการทดสอบเปรียบเทียบประสิทธิภาพการกรองสัญญาณ หรือค่า S21 ระหว่าง X2Y capacitor ขนาด 0805 ค่า 100 นาโนฟารัด กับตัวเก็บประจุ 2 ขั้วธรรมดาที่มีขนาดและค่าเท่ากันเป๊ะๆเลย
ผลที่ออกมาบนเครื่อง Network Analyzer นี่ชัดเจนมากครับ กราฟเส้นสีน้ำเงินที่เป็นผลของ X2Y เนี่ยมันดิ่งลงต่ำกว่าเส้นสีแดง ที่เป็นตัวเก็บประจุธรรมดาอย่างเห็นได้ชัดเลย
ซึ่งหมายความว่ามันลดทอนสัญญาณรบกวนได้ดีกว่ามาก
ครับ ดีกว่ามากในแทบทุกย่านความถี่เลย แต่จุดที่น่าทึ่งที่สุดที่ผู้จัดทำวิดีโอเน้นย้ำ คือความแตกต่างเมื่อเทียบกับ Three Terminal Capacitor ที่เขาเคยทดสอบมาก่อน
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะ Three Terminal Capacitor ก็ถือว่าประสิทธิภาพดีมากแล้ว แต่มันจะเด่นเฉพาะในย่านความถี่สูงๆ หรือที่เรียกว่า ESL region แต่สำหรับ X2Y กราฟมันแสดงให้เห็นว่ามันให้ประสิทธิภาพที่ดีกว่าตลอดทั้งย่านความถี่เลย
ใช่ครับ
ตั้งแต่ย่านความถี่ต่ำๆไปจนถึงย่านความถี่สูงที่เป็น ESL region เลย นี่เป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ
แล้วถ้าดูเป็นตัวเลขล่ะครับ เขาวัดให้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนไหม
ชัดเจนมากค่ะ เขาวัดเทียบกันให้ดูที่ความถี่หนึ่ง ผลต่างของประสิทธิภาพอยู่ที่ประมาณ 7-8 เดซิเบลหรือ dB
7-8 dB
ใช่ค่ะ อย่างเช่นจุดหนึ่งวัดได้ลบ 45 dB เทียบกับลบ 53 dB ซึ่งสำหรับคนทั่วไปอาจจะฟังดูไม่เยอะ แต่ในโลกของวิศวกรรม นี่คือความแตกต่างมหาศาลเลย
ต้องขอย้ำตรงนี้เลยครับว่า ความแตกต่างระดับ 7-8 dB นี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลย ในสเกลของเดซิเบลทุกๆ 6 dB ที่ลดลง หมายถึงแอมพลิจูดของแรงดันสัญญาณรบกวนลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ
ลดลงครึ่งหนึ่งเลยเหรอคะ
ครับ แปลว่า 7-8 dB คือการลดสัญญาณรบกวนลงไปได้มากกว่าครึ่งหนึ่งอย่างมีนัยสำคัญ และที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือ ผู้จัดทำวิดีโอยังบอกด้วยว่า การทดลองนี้ยังไม่ใช่สภาวะที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับ X2Y ด้วยซ้ำ
หมายความว่านี่ยังไม่ใช่ประสิทธิภาพสูงสุดของมันอีกเหรอคะทำไมล่ะคะ
เพราะบอร์ดทดสอบที่เขาใช้ถูกออกแบบมาสำหรับ Feed Through Capacitor ครับ เขาเลยต้องมีการดัดแปลงเล็กน้อย คือบัดกรีสายไฟเพิ่มเข้าไป เพื่อต่อวงจรให้ครบ
อ๋อ
ซึ่งสายไฟเล็ก ๆ ที่เพิ่มเข้ามานั่นแหละครับ ที่ไปเพิ่มค่าความเหนี่ยวนำแฝง หรือ ESL ที่ไม่ต้องการเข้าไปในระบบโดยไม่จำเป็น พูดง่ายๆ คือมันเหมือนการทดสอบที่ X2Y ต้องลงแข่งโดยมีตุ้มถ่วงขาเล็ก ๆ ติดไปด้วย
แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังชนะขาดลอย
ใช่ครับ แสดงให้เห็นว่าถ้าเราออกแบบแผ่นวงจรหรือ PCB มาสำหรับ X2Y โดยเฉพาะตั้งแต่แรก ประสิทธิภาพที่ได้จะยิ่งน่าทึ่งขึ้นไปอีก
โอ้โห พอได้เห็นประสิทธิภาพที่พิสูจน์ได้แบบนี้แล้วก็อยากรู้เลยค่ะว่า ในโลกความเป็นจริง เราจะเจอเจ้า X2Y Capacitor นี้ได้ในอุปกรณ์ไฮเทคประเภทไหนบ้างคะ
โดยหลักๆ แล้วมันจะถูกนำไปใช้ในงานที่แบบไม่มีที่ว่างสำหรับความผิดพลาดเลยครับ อย่างแรกเลยคืองาน decoupling ในภาคจ่ายไฟสำหรับ IC ความเร็วสูง
Decoupling
ครับ เช่น CPU ในคอมพิวเตอร์ หรือชิป FPGA ในอุปกรณ์สื่อสาร ลองนึกภาพว่าชิปพวกนี้ทำงานที่ความเร็วหลายพันล้านครั้งต่อวินาที มันต้องการแหล่งจ่ายไฟที่นิ่ง เรียบเหมือนทะเลสาบที่ไร้คลื่นลม แม้แต่น้อย
อือหือ
X2Y ทำหน้าที่เป็นเหมือนเขื่อนที่กรองคลื่นรบกวนทุกชนิดออกไป เพื่อให้ชิปทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แล้วก็ไม่เกิดข้อผิดพลาดในการคำนวณแม้แต่บิตเดียวครับ
พอจะนึกภาพออกค่ะ ถ้าไฟเลี้ยงไม่นิ่ง ชิปก็อาจจะรวนจนระบบล่มได้เลย แล้วนอกจากงานภาคจ่ายไฟล่ะคะ
อีกงานที่สำคัญคือ EMI suppression หรือการกำจัดสัญญาณรบกวนที่แผ่ออกไปรบกวนอุปกรณ์อื่น ตัวอย่างที่ชัดเจนมากก็คือในวงจรควบคุมมอเตอร์กระแสตรง หรือ DC motor ซึ่งเป็นตัวสร้างสัญญาณรบกวนทางไฟฟ้าตัวยงเลยครับ
ใช่เลยค่ะ
การใส่ X2Y เข้าไปจะช่วยทำให้พายุไฟฟ้าสงบลง หรือในวงจรขยายเสียงระดับ High End ที่ต้องการความใสสะอาดของสัญญาณเสียงสูงสุด
อ๋อ ในแอมป์เครื่องเสียง
ครับ การใช้ X2Y จะช่วยกำจัดเสียงฮัมหรือซีดที่เกิดจากสัญญาณรบกวนทำให้เราได้ยินแค่เสียงดนตรีที่บริสุทธิ์จริง
ในบทความยังพูดถึงข้อดีอีกอย่างที่น่าสนใจมาก คือเรื่องความสมดุล มันคืออะไรเหรอคะ
ๆ อ๋อครับ เป็นข้อดีที่มาจากการผลิตโดยตรงเลยครับ เนื่องจากแผ่น A และแผ่น B ถูกสร้างขึ้นมาพร้อมกันในชิปเซรามิกชิ้นเดียวทำให้ค่าความจุไฟฟ้าของฝั่ง A เทียบกับ ground และฝั่ง B เทียบกับ ground นั้น มันสมดุลและเท่ากันอย่างสมบูรณ์แบบ
อืม
ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมาก หากเราพยายามจะสร้างวงจรแบบเดียวกัน โดยใช้ตัวเก็บประจุธรรมดา 2 ตัวมาต่อ เพราะตัวเก็บประจุแต่ละตัวจะมีความคลาดเคลื่อนในการผลิตไม่เท่ากัน
จริงด้วยค่ะ พออุณหภูมิเปลี่ยนค่าความจุก็อาจจะเปลี่ยนไปไม่เข้ากันอีก ทำให้วงจรขาดความสมดุลได้ แต่สำหรับ X2Y ปัญหานี้จะหมดไปเลยค่ะ
ฟังมาทั้งหมดแล้ว สรุปได้เลยว่า X2Y Capacitor เป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของคำว่า เล็กพริกขี้หนูจริง ๆ ภายนอกดูไม่มีอะไรเลย แต่ข้างในกลับเต็มไปด้วยหลักการทางฟิสิกส์ และวิศวกรรมที่ออกแบบมาอย่างลึกซึ้ง แล้วก็แยบยลมากค่ะ
ใช่เลยครับ หัวใจสำคัญคือการออกแบบโครงสร้างภายในอย่างจงใจ เพื่อสร้างสภาวะให้กระแสไหลสวนทางกัน และนำไปสู่การหักล้างสนามแม่เหล็กกันเอง ซึ่งเป็นวิธีแก้ปัญหาค่า ESL ที่ต้นตอที่สุด
เป็นการแก้ปัญหาที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อจริง ๆ นะครับ และถ้าเรามองในภาพที่ใหญ่ขึ้นนะครับ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเก็บประจุตัวหนึ่ง แต่มันคือตัวแทนของปรัชญาการออกแบบที่ขับเคลื่อนเทคโนโลยีทั้งหมดอยู่เบื้องหลัง นั่นคือการบูรณาการฟังก์ชันที่ซับซ้อนเข้ามาอยู่ในชิ้นส่วนที่เล็กลงเรื่อยๆ เพื่อแก้ปัญหาพื้นฐานทางอิเล็กทรอนิกส์ นวัตกรรมเล็ก ๆ ที่ซ่อนอยู่แบบนี้เองที่เป็นฟันเฟืองสำคัญที่ทำให้สมาร์ทโฟนของเราบางลง คอมพิวเตอร์เร็วขึ้น และระบบสื่อสารเสถียรขึ้นอย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้ครับ
พอได้เห็นนวัตกรรมที่ซ่อนอยู่ภายใต้เปลือกเซรามิกเล็กๆของ X2Y แล้วก็น่าคิดต่อนะคะ ว่าในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราหยิบใช้กันทุกวันตั้งแต่รีโมททีวีไปจนถึงรถยนต์ไฟฟ้า ยังมีนวัตกรรมการออกแบบที่ชาญฉลาดแบบไหนอีกบ้าง ที่ทำงานอย่างเงียบๆเพื่อแก้ปัญหาที่เราไม่เคยรู้เลยว่ามันมีอยู่